สวัสดีครับท่านผู้ชมและ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับอยู่ในแอป หมากรุกขั้นเทพออนไลน์นะครับจับคู่มาเจอกับท่านชาวลิตนะครับ โอ้โห ดันโคนแบบนี้เลย ไก่เก้าฟ้าเสียเปรียบเชิงเบี้ยนะครับ โอ้โหไม่ธรรมดาครับเจ้านี้ครับดันโคนขึ้นไปครับท่านชาวลิตครับเป็นตัวแทนอำเภอนะครับ <coughs> ผู้ที่มีด้วยผู้ที่มีเรตติ้งนะครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบแปด ครับเดินดีมากครับจังหวะนี้ใช้โคนกินแล้วเบี้ยเราจะลอยเป็นเบี้ยเดี่ยวนะครับไม่มีอะไรอะไรไปผูก ก็จำเป็นครับต้องเอาเบี้ยกินขึ้นไปให้ สีขาวได้ยืนแท่นนะครับ จังหวะนี้ยกม้าขึ้นไปครับเป็นม้าซ้ายนะครับ ม้าตัวซ้ายมือยกขึ้นไปเป็นม้าสูงก่อนนะครับ ป้องกันเบี้ยทางด้านปีกซ้ายด้วยนะครับ อนาคตก็จะยกม้าไปทางด้านปีนกำแพงนะครับซ้ายมือนะครับ เพื่อจะกินโคนนะครับ ทำให้แท่นหายไปนะครับก็พยายามปลดแท่นนะครับ เราเสียแท่นแล้วต้องพยายามปลดนะครับคู่ต่อสู้ก็ไม่ยอมนะครับเอาเม็ดมาผูกก็ดันโคนขึ้นไปนะครับ อืม ทางเราเป็นรองนะครับเป็นรอง จังหวะนี้ก็ดันโคนขึ้นไปอีกตัวหนึ่ง นะครับ เสริมเม็ดขึ้นไป นะครับ อืมจริงๆต้องรีบขึ้นโคนก่อนนะ ไม่เป็นไรครับก็จะเอาเม็ดไปแลกกับเบี้ยคู่ต่อสู้หนีหนีเอาโยกโคนไปทางด้านขวาก่อนนะครับ นะครับคู่ต่อสู้ได้แท่นนะครับเราได้โพรงนะครับ อืม ขึ้นขุนจะช้าไปไหม เขาเอาม้ามากัน เอาดันโคนขึ้นไปนะครับ ต้องการนะครับที่จะให้แท่นเราหายไปนะครับถ้าคู่ต่อสู้กินเราก็จะเอาเบี้ยกินขึ้นไป ได้เบี้ยสูงนะครับแล้วแท่น ที่อยู่หน้าโคนสีขาวนี่ก็หายไปด้วยนะครับ ก็มีความพยายามนะครับต้องทำนะครับ คู่ต่อสู้ถอยโคนไม่สู้นะครับอืมจริงๆดึงขุนขึ้นมาผูกก็ได้นะครับผมไม่กินหรอกเพราะว่าเราต้องการให้แท่นหายนะครับ จังหวะนี้ โคนด้านซ้ายมือเราขาดถ้าขึ้นขุนทางขวามือเราจะมีปัญหา นั่นก็นิ่งๆก่อนนะครับ ยกม้าก่อนได้ไหมยกม้าขึ้นไปครับนะครับ ก็พยายามเทกองกำลังไปทางด้านปีกซ้ายนะครับ ปีกขวาเดี๋ยวจะใช้เรือสองลำไป support นะครับ คู่ต่อสู้ขยับเรือมาจับโคนนะครับ ก็ มีอะไรผูกได้มีขุนกับมีเรือเราใช้ขุนดีกว่าครับได้จังหวะทีเดินครับเอาขุนเข้าป้อมนะครับ ต่อสู้โยกม้ามาจับโคน จะยกม้าขึ้นมาหรือเปล่า โยกเบี้ยขึ้นไป ถ้าเขายกม้ามาจับเบี้ยเราก็จะดัน ดันเบี้ยขึ้นไปผูกเลยนะครับ ม้ารุก ม้ากลับไม่ได้นะครับคู่ต่อสู้ก็พยายามจะกินโคนสองหนึ่ง นะครับ ต่อม้าด้วยนะครับ เขากินมาเราเราคนกินขึ้นไปได้เบี้ย ดันเบี้ยขึ้นไปผูกโคนครับนะครับ อยากกินมาให้กินครับให้กินไปเลย โคนทางซ้ายมือของไก่ก้าวฟ้าก็สามารถไหลนะครับกรณีที่เขาเอามากินมาครับไหลไปทางด้านปีกซ้ายนะครับ ขึ้นไปสู่กลางกระดานได้เหมือนกันนะครับเสียแท่นก็จริงแต่เราได้ทางโพรงนะครับได้โพรงนะครับ คู่ต่อสู้มาแบบนี้ก็ดันเบี้ยก้ามปูไปก่อนนะครับ ดันเบี้ยก้ามปูไปก่อน อนาคตอาจจะแทงริมนะครับอ้าวคู่ต่อสู้ กันซะละแทงริมแล้วก็แทงสวนขึ้นมาแล้วก็แทงฝังสูงนะครับเป็นเบี้ยมรณะหน้าโคนสีขาวนะครับ ตำแหน่งนี้ก็คือไม่ได้แล้วนะครับ ก็ต้องหาวิธีใหม่นะครับเอาเรือมากดไว้ก่อนครับนะครับ support โคนนะครับ มีจังหวะดีๆเราก็จะเอาม้าสับ ม้ากินโคนนะครับม้ากินโคน เพื่อเปิดเปิดหน้าขุนนะครับเปิดบ้าน บ้านของคู่ต่อสู้นะครับ ท่านชวลิตนะครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบแปด นะครับ จังหวะต่อไปนะครับ ผู้เล่นท่านนี้ก็ถือว่าเดินดีมากนะครับ ไก่เก้าฟ้าเอาเปรียบเชิงเบี้ยไม่ได้นะครับ มีเป็นคนที่มีพื้นฐานทาง หน้าเบี้ยได้หน้าเบี้ยพอสมควรนะครับ จังหวะนี้โยนโคนขึ้นมาต่อโคนคงรำคาญเรานะครับ เราไม่สนนะครับประกบเป็นเรือคู่นะครับเรือนกกระจิบอ่าจังหวะนี้ครับคู่ต่อสู้กินมาแล้วนะครับเพราะว่าโคนก็ไม่ได้ใช้งานครับจำเป็นต้องมาแลกกับเราเราก็เอาเบี้ยทางด้านหน้าขุนเราเลยนะครับกินเข้าไปนะครับ ปลดล็อกนะครับปลดล็อกแท่นนะครับ เราก็ไม่เสียแท่นแล้วนะครับตอนนี้ไม่มีแท่นแล้วนะครับ แต่จะมีแต้มอยู่นะครับ คู่ต่อสู้ อืม ต้องเปลี่ยนม้าครับยกม้าม้าทางด้านขวามือเราเนี่ยไปยืนอยู่ในตำแหน่งของม้าขวาคู่ต่อสู้หลบอ้าว หลบแบบนี้กินตัด กินตัดโคน ทันเบี้ยขึ้นไปปักษาแหวกรังนะครับอ่ะไปครับปักษาแหวกรังครับมาสับไปก่อนครับนะครับ เอาดันเบี้ยเข้าไปปักนะครับใส่เม็ดใส่ม้านะครับปักษาแหวกรังครับคู่ต่อสู้กินเลยนะครับ ก็เอาเรือกินขึ้นไปครับเรียบๆนะครับ จังหวะต่อไปคู่ต่อสู้จะเอายังไงครับ ดันเบี้ยใส่โคน เรากินเบี้ยเขากินโคนเราขุนกินขึ้นไป ไม่ดี อืมแต่ถ้าถอยโคนเราก็จะ น่าจะ น่าจะต้องหมุน ก็ ช้าๆก็ได้นะครับถอยโคนดีกว่านะครับ ไม่อยากให้ เรือทะลุมานะครับ ม้าสองตัวด้วยนะครับอันตรายนะครับ ถอยโคนครับนะครับ ก็บุกต่อไม่ได้ก็ต้องถอยครับโยกม้าครับ จังหวะต่อไปนะครับ สีขาวนะครับ ท่านชวลิตจะเดินอะไรนะครับ เอาเรือมาแบบนี้เหรอครับ อืม ยกม้าขึ้นไปครับ เป็นม้าสูงนะครับ จับเบี้ยไว้ก่อนนะครับ คู่ต่อสู้ก็ support ไว้แล้วนะครับ ก็น่าจะเอาม้ามาผูกหรือเปล่านะครับ เอาม้ามาไล่เรือแล้วก็ผูกในตัว โอ้โห แต้มนี้ใช้ได้เลยนะครับ ไล่เรือเราเอาเรือหนี หรือว่าไม่หนี ปล่อยให้กินเรือไปเลยนะครับ เราได้หงายนะครับ เอาเบี้ยกินเข้าไปใน เบี้ยที่ตำแหน่งคอควาย คอควายห้านะครับ กินเข้าไปนะครับ ผูกเรือ ถ้าเขาเอาเบี้ยกินเราเอาม้าตีลุกไม่ได้นี่ ก็กินเข้าไปก่อนครับ กินเข้าไปก่อนแล้วค่อยหนีเรือนะครับ แต่คู่ต่อสู้กินเรือเราได้หงายนะครับ เล่นกันได้ครับ เอาเบี้ยกินเข้าไปนะครับ เปิดบ้านครับ ต้องเปิดบ้านครับ เอาเราก็จะลุกฝั่งขวาสักหน่อย คู่ต่อสู้กินเรือเราซะแล้วนะครับ ก็จังหวะนี้ก็เป็นเบี้ยครับ ได้เบี้ยหงายมานะครับ เบี้ย เม็ด เบี้ยโคนครับ เบี้ยหงายกับโคนสู้เรือนะครับ ครับ คู่ต่อสู้ถอยม้าไปแล้วนะครับ อืม มีแท่นอยู่หน้าเม็ดแต่หาอะไรไปยืนดีหาม้าเหรอ ม้าเราอยู่ตำแหน่งดีครับ ถอยโคนดีกว่านะครับ เอาโคนมา หมุนตัวมาช้านิดนึงนะครับ แต่เราไม่เปิดช่องให้ให้เรือของสีขาวนะครับ ได้ทำงานนะครับ เรือเขาพยายามจะกดดันครับ จังหวะนี้ก็ดันเบี้ยขึ้นไปครับ ไปผูกเบี้ยหงายไว้ก่อนครับ นะครับ ถ้าคู่ต่อสู้กินเข้ามาก็โดนผ่องนะครับ นารายณ์แผงแผงสอนเลยนะครับ ผ่องลุกกินเรือนะครับ ดันเบี้ยขึ้นไปผูกเบี้ยหงายไว้ก่อนนะครับ ก็พยายามทำให้เกะกะที่สุดนะครับ นะครับ ให้ม้าของสีขาวได้เดินยากนะครับ จังหวะต่อไปเลยเราจะดันโคนขึ้นหมุนโคนขึ้นไปสู่กลางกระดานนะครับ ช้านิดนึงนะครับ โคนจะเคลื่อนที่ได้ช้านะครับ เรือเราอยู่ในตำแหน่งที่ดีแล้วนะครับ เรามีจังหวะหงายเบี้ยรุกได้ไหมหงายเบี้ยรุก แต่เบี้ยหงายเราอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นจุดอ่อนนะครับ ยังไม่มีอะไรไป support นะครับ จังหวะนี้ดันโคนขึ้นไปก่อนนะครับ คู่ต่อสู้จะเอายังไงในตำแหน่งต่อไปนะครับ อ้าวกินนะครับ กินนี้ก็โดนครับม้ากินรุกนารายณ์แผงสอนนะครับ โอ้โหเอาคู่ต่อสู้ก็ยอมแพ้ไปเลยนะครับ ในตำแหน่งนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ ทาง YouTube ก็ดี TikTok ก็ดี ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ